สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ต้นขนุนต้นนี้เป็นต้นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ คือผมได้ทำการหัดเสริมขา เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับ เสริมขาเสร็จก็ได้ไปซื้อต้นพันธุ์แดงสุริยา มาก็ทาบกิ่ง ครับตอนนี้ก็ออกลูกเป็นปีแรกนะครับ ออกมาแปดลูกผมก็ได้ตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปลูกหนึ่งนะครับเป็นคู่คู่ นะครับที่เหลืออยู่สี่ลูก ออกลูกปีแรก ก็รอยที่ตัดลูกออกนะครับแยกลูกออก ครับก็หัดทำ แรกๆนะครับพอแรกๆก็เริ่มปลูกทุเรียนก็ มาต้นขนุนก่อนทำการเสริมรากเปลี่ยนสายพันธุ์ ครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดทุเรียนของผมนะครับ ต้นหลักมูซันคิงกิ่งกระโดงต้นนี้ก็ได้ตายไปแล้วนะครับ ต้นที่เคยลงคลิป ที่แมลง หนวดยาว กินลำต้นนะครับ ฮะก็เหลือต้นเพาะเมล็ด ครับสำหรับมะม่วงก็ ติดน้อยนะครับปีนี้ นะครับมะม่วงก็เป็น สายพันธุ์ มะม่วงแก้วนะครับก็ได้เอายอดของ เขียวเสวยมาติด ครับก็หัดทำช่วงเริ่มต้นนะครับ นะครับสายพันธุ์เดิมเขาเป็นมะม่วงแก้ว ครับก็นั่นนะครับลูก ที่เสียบยอดใหม่เปลี่ยนสายพันธุ์ ที่หัดทำ ครับก็เตรียมใบไม้ เอาไว้เพาะปลูกในปีหน้านะครับ ใบไม้ผสมกับ เป็นพืชน้ำพวกจอกนะครับ เอามาผสมใบไม้แล้วก็หมักไว้ กะว่าปีหน้าก็จะได้ใช้ ครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับเนี่ยครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ เมตรครึ่งนะครับ เป็นโอชีน้ำดำ ครับก็ได้ยอดใหม่ นะครับก็ยอดเนี่ยครับยอดใหม่งามๆอยู่ ครับสภาพอากาศก็ครึ้มๆอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมโคกนี้นะครับ โคกนี้ สถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสระน้ำนะครับผมก็ได้ถมที่ แล้วก็ทำการปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกต้นกล้วยก่อนนะครับ นะครับสภาพต้นต้นนี้ก็เป็น หนามดำ ครับผมเสริมขาไว้นานแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาออกนะครับ นะครับเป็นสามต้นอยู่ ครับสภาพก็ยังพอดูดีอยู่นะครับ แล้วก็ต้นนี้โคกนี้มีหลายต้นนะครับ นะครับก็ต้นทุเรียนเหมือนกัน ครับคู่นี้ก็เป็นเพาะเมล็ดนะครับ ครับก็มีใบไม้ที่เตรียมเตรียมไว้ ครับหมักไว้ใช้ปีหน้านะครับ ครับสำหรับต้นพระเอกของผมนะครับ ก็มีปัญหาใบไหม้ นะครับสภาพใบไหม้ ครับก็ยังดีที่ได้ยอดอ่อนมานะครับมาจังหวะพอดีมีฝนตก ครับส่วนการให้น้ำของผมก็ใช้สายยาง ครับก็ตักรถไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยใช้สายยางแทนใช้น้ำบาดาล โดยไม่ได้การพัก โดยไม่มีการพัก ครับสำหรับที่ เหลืออยู่นะครับต้นนี้ สำหรับต้นนี้อาการใบไหม้แทบทั้งต้นนะครับ ด้านล่างก็เจอ ต้นเน่าแทบจะรอบลำต้น ครับก็ ครับก็ลองเลี้ยงเลี้ยงไปก่อนนะครับ คราวหน้าก็อาจจะมาเสริมอีกต้นหนึ่ง ครับสภาพก็ไม่ค่อยงามนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมูซันคิง ครับก็ได้ใบใหม่ ได้ยอดใหม่ ครับก็อายุมากแล้วนะครับต้นไม้ประมาณสี่ปีก็ได้แค่นี้นะครับ ครับสำหรับกองนี้ผมก็เตรียม ตรงนี้เป็น ใบก้ามปูล้วนๆนะครับ ผมเตรียมหมักไว้ เผื่อคราวหน้ามีโอกาส มีที่มีทาง จะได้เอา ไปปรับปรุงดินและปลูก ต้นไม้เพิ่มขึ้นอีก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ ความรู้ผมก็เป็นผู้ตามนะครับ ครับก็จะพยายามหาวิธีปลูก ในแบบพื้นที่ของผมนะครับเพราะว่าไม่มีดินลูกรัง ครับสวัสดีครับ